อ่านะครับผมพี่น้องบานีสิพาพี่น้องนะครับมาติดตามการหดสวนของดอกแก้วใจดีครับ เอาเป็นยังยุโลกนี่อันนี้เป็นยังนี่ครับนี่
อันคมคืนน้ำพอ
คมขืนน้ำ
แม่น
ไม่ยังคมขืน
ปั๊มหมดสวน
<laughs> โอ้ยเขาเศร้าเลยแล้วมุกนี่ปั๊มน้ำ
ครับผม
อ่านะครับ
เช็ค
กำลังตรวจเช็คเนาะ
เช็คเช็คน้ำมันก่อนครับ
ตรวจเช็คสภาพน้ำมัน
ติดเชื้อนะครับบัดนี้
อ๋อติดเครื่อง วิธีการติดเครื่องปั๊มพี่น้อง โอ้คือเครื่องคือเสียงนิ่มใช่ไหม เอา มันคือบ่ไหลน้ำ
ทำไมก่อนครับ
โอ้โอ้มันต้องเขาเอินว่าต้องเอาน้ำล้อ นะครับนี่คือวิธีการนะครับผมพี่น้อง วิธีการอ่าเปิดปั๊มหดสวนนะครับผมพี่น้อง เรียบร้อย นะครับเออนะครับผมพี่น้อง สุดยอดสุดยอดสุดยอด มาไปมาไป มาแล้วเนาะมาแล้วเนาะเอาพี่น้องบ้านนี้ไปครับผมพี่น้อง ไป ตามชมนะครับวิธีการหดสวนของดอกแก้วนะครับผมพี่น้อง สวนเขาเรียกว่าสวนปลอดสารพิษสวนออร์แกนิกนะครับผมพี่น้องไปแล้ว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 เนาะไป
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
หดทางไหนก่อนลูกหดทางไหนก่อน นี่คือวิธีการหดสวน นะครับของดอกแก้วใจดี นะครับผมด้วย คมขืนน้ำ <laughs> ผมทั่วปลอดสารพิษครับผมพี่น้อง
โหดมาทักพี่
เนี่ยมาเราพี่น้องมัน
นี่ใช่ไหม พูดไปเขาพูดนะ ไอ้ เป็นไงพ่อเป็นไงผมบอกครับเดี๋ยวนี้อาลานเลยเป็นไง
สุดยอดครับสุดยอด
ต้องบังแล้ว
ลองเบิ้งแล้วขันว่าหนี
เปียกแล้ว
โอ้ยข้าผู้น้อยขอคารวะอีกรอบ โอ้ยสิบ่ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ โอ้ขึ้นแน่นอนแต่ว่าโอ้สั่งคำเดียวเลยเนาะเมียนี่เนาะ
เป็นไงบ่มีเปียกแล้ว
เออ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยกูอยากขอเป็นภาษาอิสราเอลเด้อ อันนี้คือบักเขือครับผมพี่น้อง
พันพันพัน พันดอกแก้วนะครับ
บักเขือพันดอกแก้ว
รุ่นก้มเก็บเอานะครับ
ครับผม นี่คือสวนปลอดสารพิษ นะครับผมยุทธงยุทธา อันนี้นะครับผมพี่น้อง ใส่อ่า นวัตกรรมนะครับผม ในการขบวนขบวนการ ตอนผลิตนะครับผมใส่ บ่มีสารเคมีนะครับผมพี่น้อง ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็บ่ได้ใส่นะครับ
ครับใส่ใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ย
ใส่ ปุ๋ยปุ๋ยเคมีบ่ได้ใส่ก็จะปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
อ่าครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะครับผมพี่น้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับยี่ยี่ห้อที่ใส่พ่อเห็นพ่อเห็นถุงอยู่หันถุงเขียวๆเป็นอ่านว่าบีซ้อยแม่นบ่ลูก
โอ้ แม่นครับ
อ๋อใส่
ผักใส่ได้ไปเสียนี่นะวะ
ไม่ยังพักใส่ลายไปสิ
ผักอีตู
โอ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอพักเบามวน
นี่ว่าว่าว่ามัน
พักขา
โอ้
อ่าพ่อเห็นสอบเขียวๆอยู่พุ่นอ่าชื่อว่าบีซอยมันเป็นอันสอบนั้นบ่ลูก
ไฟดีไฟดีไฟดี
ซอยดีบีซอย
ครับ
สอบนั้นเนาะแม่นบ่
แม่นครับผม
อ๋อมันอันที่มันเขียนว่าสารปรับสภาพดินดีนติ
แม่นครับปรับดินป้รับดินด้วนดินฟรีครับ
โอ ครับปรับดินร่วนดินซุยด้วยบีซอย
ได้ครับผม
นะครับบ่แม่นบ่แม่นปุ๋ยเคมีเนาะ
บ่ครับ
โอ้ดีตัวนี้แม่ สุดยอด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 เลยนะครับเฮาอ่าใส่มันอ่าใส่ร่องพื้นก่อนบ่ลูก ใส่ร่องพื้นก่อน
แม่นแล้วครับ แม่นครับ
อ๋อ ใส่ร่องพื้นก่อนอ่าก่อนที่ก่อนที่พอปลูกเนาะ
แม่นครับผม
หรือว่ามันเฮาเฮาเอามาเฮาเอามาใส่ตอนเฮาปลูกแล้วได้บ่
ได้อย่างครับ
ได้คือกัน
เป็นปุ๋ยผสม ครับผมผสมครับกี่โง่กี่ก้อยเท่ากันได้ครับ
โอ้ได้คือกันเนาะ
แม่นครับ
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษครับ
พอเห็นอีกขวดขวดหนึงอัน ไอ้ โยนข้างกอกล้วยนั่น อันขวดเบิ้งอันอีหยังก่อไอ้บีบีบีออร์แกนิกแม่นบ่
แม่นครับแม่นครับแม่นครับ
กับบีไฟเตอร์
สูตรของพระเอกโจซักใจดีนะครับ
โอ้เป็นอ่าเป็นสารกำจัด เพลี้ยหนอนแมลง
แม่นครับเราไม่ได้ขายเลยบ่
แล้วก็เป็นอ่าสารบำรุงดอกบำรุงผล
แม่นครับ
บีออร์แกนิกกับบีไฟเตอร์
พระเอกโจว่าตัว สินค้าทำมาขายนะครับ
โอ้โอ้
มาบอกพี่บอกน้อง
โอ้บ่ได้ขาย
แม่นครับ
บอกพี่บอกน้อง
แม่นครับผม
ถ้าพี่น้องอยากใส่
อยากสนจิตสนใจครับ
เออก็โทรมาหาพ่อใหญ่โจได้
แม่นครับผม
แต่ว่าบ่ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อ แนะนำให้ได้เนาะ แนะนำให้ได้ครับผมนี่พี่น้องโหดบักทั่วพี่น้องดอกแก้วใจดีนะครับความสามารถหลากหลาย ครับผมพี่น้อง นี่ก็คือนะครับวิถีชีวิตของดอกแก้วใจดีครับนอนทงนอนทาเป่าสวนนะครับหดสวนครับพี่น้องพูดหดบักทั่วที่ทางคุณนะครับสวนปลอดสารพิษใส่สารปรับปรุงดินบีซอยนะครับเฮ็ดให้ดินร่วนใส่ บีออร์แกนิกนะครับเฮ็ดให้บักทั่วออกผลผลิตได้ดีหน่วยกรอบหน่วยหวานใส่บีไฟเตอร์นะครับผมกำจัดเพลี้ยหนอนแมลง เป็นธรรมชาตินะครับพี่น้องบ่มีพิษมีภัยนะครับปลอดสารพิษครับผมพี่น้องเอาหดไปลูกหดไป ท่านพี่ที่เป็นกองเชียร์ ท่านพี่ที่เป็นกองเชียร์เอาอุ้มไปใส่เหรอเอา อุ้มมาละตีอุ้มอุ้มแก้ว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  มาเบิ้งหนีผู้ใดมาเนี่ย มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วครับผม
เอานี่ใช่ไหมมันที่เปียกนี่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  ไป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 คุณน่ะ รถเปียกเจ้าของคุณน่ะไปไปไป เฮ้ย
เด็ดขาดลูกพี่สุดยอด
เด็ดขาดเด็ดขาด
ข้าผู้น้อยขอคารวะอีกครั้ง
นี่ บ่ดีบ่เปียกเปียก
สั่งคำเดียวไปอีหลีว่ะโอ้แน่นอนแต่ว่าปุ้ย อ่อนซ่อนเด้ว่าตาบอกเม็ดน้ำอีหลีเนาะแก้วเนาะสุดยอดเลยพี่น้องอ่าครับผม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกการติดชมครับขอบคุณหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโจซักใจดี Official เด้อพี่น้องเด้อติดตามวิถีชีวิตของพ่อใหญ่โจกับลูกไส้ครับดอกแก้วใจดีพร้อมโดยนั่งอุ้มนะครับผมพูดไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วนั่ง นั่งนั่งไปให้กำลังใจกันอีกแล้วพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ความรักต่างไซส์สายพันธุ์เดียวกัน <laughs> สายพันธุ์มนุษย์พี่น้องอิจฉาอิจฉาแก้ว
ครับ
ขอสโลแกนของความรักต่างใส่เนี่ย
<laughs> สูงต่ำไม่สำคัญ ให้ดีต่อกันก็พอ
<laughs> ถึงใจร้ายพี่น้อง เอ้ยเอานะครับ ทำหน้าที่ของสามีที่ดีนะครับผม เอ้ยคือฮอดบักเหยเด้บักเหยบอกมาเนาะมือนี่เนาะ
ไปข้างหน้าพอ